ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง watGamer นะครับ วันนี้เราได้ทำการปิดชาละวันสุดเท่นะครับ คือผมอยากได้มานานแล้วนะ ตั้งแต่ผมมาเล่นเกมนี้ผมอยากได้ชาละวันนะครับ คิดว่าอยากได้เมื่อไหร่มันมาเลยหลังผมจะเอาให้ได้นะครับ แล้วในวันนี้เราก็ปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะชาละวันนะครับ นี่ เราไปรับชมกันในเกมนะครับว่าเซตที่ผมจัดเซตที่ผมมีจะเป็นยังไงนะครับในการเล่นเราไปดูกันเลยครับเชิญรับชมได้เลยครับ ก็ในตานี้นะครับ เรามาเจอกับตัวอะไรครับเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ตัวอะไร โกโกรสเจนนี่แฟงเหรอ <laughs> เป็นตัวน่าจะเป็นตัวเก่านะครับ ผมมาไม่ทันหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นนะ ตัวนี้ นี่ครับชาละวันนะครับ ชาละวันที่ผมจัดจัดเซตจี้มาเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวมันมีปัญญาในตัวนะ ความสามารถเหมือนปัญญาเลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับทุกคนวันนี้ผมจะเล่นด้วยกันมาเป็นสองสายนะครับ สายที่หนึ่งจะเป็นสายแบบโจมตีแบบนี้นะ ที่ผมเอามาไว้โจมตีนะครับสายที่หนึ่งผมก็จะเอามาเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับ รองเท้าโล่เอาไว้กันนะ แล้วก็เอาไว้ย้ายในแถวเพื่อโจมตี แล้วก็หมัดเนรเทศครับ หมัดเนรเทศนี่เอาไว้แก้ทางพวกเอ่อ พวกไอริน พวกอะไรอย่างงี้สำหรับพวกจบ one turn ได้นะครับ แล้วก็เดินผ่านสามารถเตะได้นะครับ แก้ทางแบบนั้นนะ วิธีการใช้นะครับ แต่แบบนี้เราอาจจะเตะเลยนะ โอเค เตะเราออกนะครับ แต่ว่าเก็บเปอร์เซ็นต์อยู่นะ โอเค จังหวะนี้ ปัญญาเราติดดีนะครับ ตอนนี้เรา พอบรางวัลไปเลยครับทุกคน จังหวะนี้เขาอยู่ไหม โอ้โห แป๊บเดียวนะ เราทอยแค่สอง สอง turn นะครับ เมืองเราขึ้นไปหกร้อยนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนมาครับ ในตานี้เรามาเจอกับดาร์คเลนนะครับ เซตจี้ตันเลยนะ โอ้โห ผม ผมคิดว่าไม่น่าไหวครับ <laughs> เพราะว่าเขามีระบายสีครับ ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ ระบายสีเนี่ย ไอ้เพนบอร์ดเนี่ยผมไม่ได้ปิดมานะ เออ ผมอยากได้อยู่ เอาไว้รอเลหลังนะครับ โอเคเลยครับจี้นี้ ตอนแรกผมคิดว่าเออ มันไม่ค่อยได้ใช้อะไร แต่จริงๆมันใช้ได้เยอะเลยครับ เอามาใช้กับตัวล้ม ตัวล้มเปลี่ยนมาเป็นตัววิกได้นะ ถ้าแบบเอาแบบเมืองตันอะไรเงี้ย แล้วก็ไประบายเขาได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยยกเว้นได้อีกสองครั้งนะ สำหรับตัวบางๆ ชาละวันดาร์กเลนอย่างเงี้ยครับ โล่หมดก็บางแล้ว มียกเว้นก็ดีหน่อย แต่อย่างเช่นผมเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่ได้เอามานะ ในเซตนี้นะครับ ไม่ได้เอามา เราทอยเบิ้ลสิบสองไปโจมตีเขาได้ไหม เราจะไปสร้างเมืองใกล้ๆเขาก่อนนะครับให้มันดูดโดนนะสี่ช่อง ตรงนี้นะครับ โดดไหมโดดครับ โดดแต่ยังไม่สร้างโล่นะครับ แล้วก็ความสามารถไม่ออกด้วย แล้วเราเตะเขาทำลายโล่เข้าไปหนึ่งชั้นนะครับ เราทอยยังไงวะเนี่ย <laughs> ทอยสิบเอ็ดออกเจ็ดเนี่ยมันยังไงกันเนี่ย <laughs> โอ้ผมโดนเขาโจมตีแน่เลยครับทุกคน แดนมาเขาผุดใกล้ๆผมด้วย เอาไง ทอยไหมเนี่ย ติ้วหลีสั่ง ดูชื่อดิ เขาโจมตีผมแล้วทุกคน สองทีป่ะ ทำลายหมวกผมไปหนึ่งชั้นนะครับ ผมก็จะโจมตีเขาคืนนะครับโดยการสร้างโล่ก่อนนะ สร้างไหมไม่สร้างครับ เราดูดเขาไปก่อนนะครับทีหนึ่ง เราได้โจมตีจากบัตรเชิญอีกนะครับเราได้เคลื่อนย้ายอีกนะ โจมตีจากบัตรเชิญไม่เข้านะครับแต่เราดูดเขาเข้านะครับดูอีกรอบหนึ่ง สร้างโล่ได้แล้วครับหนึ่งชั้นจังหวะนี้เราโจมตีเขา ไปครับตอนนี้หมวกเขาหมดแล้วนะครับ การโจมตีของผมยังเหลืออยู่นะถ้าเบอร์สิบสองไป โอเคครับ อันนี้ได้โจมตีเขาต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนเบิ้ลเบิ้ลสิบสองมาแล้วก็มีโล่สองชั้นแล้วครับ ดูดเข้าแล้วครับตอนนี้เขามีเขามียกเว้นสองครั้ง แล้วก็มีระบายสี โอ้ทุกคนลำบากนะครับลำบากตรงนี้นะครับ เราหวังปัญญานะปัญญาติดครับทุกคน โจมตีต่อเนื่องครับ ยกเว้นเขาน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าเขาโดนจังหวะนี้นะ ยกเว้นเขาหมดแล้วครับทุกคน ตอนนี้เขาระบายสีเมืองผมได้นะครับแต่ว่าผมมาโจมตีเขาให้ตายเลยนะ ถ้าเขาไม่ตายนี่ผมน่าจะแพ้แทนโอ้ยผมทอยเจ็ดไม่โดนอ้าว แต่อย่างไรก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาลงมาเขาจะยกเว้นไม่ได้นะเขาโดนโกงอย่างนั้นนะครับ ตัดการ์ดผมไม่ออกนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดลูกบาศก์แพนกวินมา เอาเจ็ดสิบห้ามาใส่ซะเลยเนาะ มันจะได้เออชัวร์กว่านี้อันนี้เจ็ดสิบไม่เข้านะตัดให้ผมไม่ออกนะครับ ตอนนี้เขาโจมตีเราไม่ได้เลยนะเพราะว่าแลนเรา ในลายของเราไม่มีนะครับไม่มีเมืองของเขาเลย ดาร์กเลนมันจะลำบากตรงนี้แหละครับทุกคนเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะโดดสร้างโล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนเราสามารถโจมตีเขาได้เลยนะครับเราทอยสิบสอง ทอยสิบสองไปเลย เตะเตะลุ้นเตะนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน แค่นี้เขาก็ตายแล้วผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเนี่ยเนี่ยผมเบิ้ลสองไป ขำๆไปนะครับทุกคน เราก็ไปตกเมืองเราไป เราได้มอบรางวัลนะครับ แต่เราจะไม่มอบนะ เพราะเมืองตรงนี้มันแพงอยู่แล้ว เราจะไม่เรียกเขาด้วยนะ ไม่เชิญไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ทำอะไรเลย <laughs> นะครับ เพราะว่าเมืองเรามันแพงอยู่แล้ว เราไปตกเป็นเพื่อนเขาด้วยมา ส่วนนี้เราก็ปิดประตู ปิดประตูแพ้เลยนะครับ ชาละวันก็เล่นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเจอตัวล้มด้วยกันก็ไหวนะครับ ใครสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะปิดเอามาเล่นเล่นได้เลยนะ สนุกนะครับ ผมบอกเลย เนี่ยคือผมทอยฟรีอ่ะ คือผมแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเนี่ย ผมทอยฟรีๆเลยอ่ะ คือยังไงเขาก็ลงมาตายนะครับ เขาไม่รอดนะ อ่ะมาผมเชิญเข้าไป เรียบร้อยครับทุกคน เขากู้มาอีกแล้วครับ โอ้โห ระบายผมอีกรอบนึงนะ มีระบายสีผมซ้ำด้วยนะครับทุกคน มา ผมโจมตีเขาอีกรอบนึงมา ถ้าเขายังไม่ยอมผมขอสนองลิ้นให้เขาหน่อย สนองนีฟเขาเรียกสนองนีฟหรือเปล่า สนองนีฟหรือเปล่าทุกคน อืม ไม่ยอมใช่ไหม มันจะเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย มันยังไม่ตายอ่ะทุกคน โอ้โห ระบายผมอีกแล้ว โอ้โห <laughs> มันยังไม่ตายนะครับทุกคน คือเขามีออฟกู้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ อ่า เขามีออฟกู้นะครับ ได้เงินคืนนะ เอ้า เราไปตกทำไมวะนั่น สุดยอด เขาบอกมา เอ้า
Nope.
จะวิกเฉย <laughs> ผมจะโดนดักเลนตัวนี้วิกเฉยเลยครับ ติวหลีซังฮัลโหล ไม่ตัวล้มเด้อ โอ้โห ตัวล้ม โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ตัวล้มกู ให้ตายเถอะ
What? What the fuck?
ในตาที่สามนี้นะครับ ในเราได้ทำการเปลี่ยนจี้ของเราเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ชาละวันผมไม่แน่ใจนะว่ามีสายอะไรบ้าง แต่ว่าสำหรับวัดนะ ดีของวัดนะมีสายประมาณนี้แหละ วัดก็จะเปลี่ยนมาเป็นสายกันวิกนะครับ ชาละวันตัวนี้เป็นสายกันวิกแล้วนะ ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้ว ก็คือใส่โดนพิทักษ์วิตอรี่มานะครับ แล้วก็ถุงมือของไททันนะ แล้วก็ถุงมือของไททันมีออฟดูด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ดูดหน้าหลังนะครับ สามช่อง นะครับ ก็สามารถเพิ่มโจมตีได้ด้วยนะ ตอนนี้เรามาเจอ โกลเด้น เทพีเหรอ โกลเด้นเทพีเหรอครับ ตัวนี้เห็นว่า ไม่ค่อยจะดีเนาะใช่ไหม ตามเมื่อกี้เราเจอน่าเกลียดเกิน <laughs> ทุกคนคือแบบ ตัวล้ม ตัวล้มแต่มันวิกเราอะเห็นไหมคือจี้เนี้ยผมคิดว่ามันดีมากเลยนะทุกคนเห็นปะเห็นความสามารถของมันไหมครับ ถ้าเมืองไม่แพงหรือว่ายังไงมันก็ระบายสีเราได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือแบบผมไม่คิดว่าเขาจะมาเล่นวิกอะไรแบบนั้นอะเนาะเขาเป็นตัวล้มอ่ะ เพราะว่าผมเห็นเซตจี้ก็ไม่น่าจะเป็นมือใหม่นะครับ น่าจะเล่นเป็นเลย เพราะว่าจี้ก็โหดเลยนะครับ คนเมื่อกี้ แต่ก็ <laughs> มาวิกผมซะแล้ว โอ้โหทุกคน ตายเลยชาละวันผม ผมเลยเปลี่ยนสายเลยเห็นไหมโดนวิกไปทีเปลี่ยนมาเป็นสายกันวิกเลยทีนี้ มา ขอโจมตีเขาหน่อย ปัญญาของในตัวเราก็ไม่ค่อยอยากจะติดนะครับ โอเค ติดบ้างแล้วนะ เราก็โจมตีเขาเข้าแล้วครับ อ้าว อ๋อ โอเค ได้ครับ ได้ ได้ เราว่า เอ้า ไอ้นี่เราไม่ออกนะครับ ไอ้จัดงานเราไม่ออกนะ ทุกคน โอกาสจัดงานเราไม่ออก เฮ้ย ตรงเมืองนี้แล้วกัน เมืองนี้แพงกว่านะ ระวังหลุมไว้ เราได้จัดงานนะครับ จัดงาน เนี่ยครับ เวลาเราวางหลุมวางอะไรมันก็จะโดนขังฟองตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกตาหนึ่งแล้วกันครับ ในตานี้นะครับ เรามาเจอกับ ไอรินนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจัดเซตจี้มาเป็นกันวิกที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่าพวกไอริไอรินหรือว่าพวก จบ one turn นะครับ มันจะ warp ได้หลายรอบนะ เราไม่ได้เอาไอ้นี่มานะครับ หมัดในประเทศที่จำกัด warp นะ อันนี้มันก็สามารถ warp ได้เรื่อยๆนะครับ คือสร้างได้หลายเมืองเลย เราไม่ได้จำกัด warp นะครับ ส่วนจี้ของไอริน ค่อนข้าง ค่อนข้างไม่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 ใช่จี้ใหม่ๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นจี้เก่าเนาะเนี่ย พวกโลกสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าผมมาไม่ทันจี้นี้เหมือนกัน เรายึดเมืองเข้าไปก่อนเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเรามาเป็นสายกันวิกเนาะ เราไม่ให้เขาวิกเลยครับ เซตจี้เขาไม่ค่อยโหดนะครับ ไอริไอริไอรินตัวนี้นะ นี่ครับ โล่เขาดูดูนะ ดูอมอ่ะจะลองดูความอึดของโล่เขานะ ว่าโล่เขาจะกันได้สักเท่าไหร่นะครับ ไป แล้วโดดตามที่เดิมเลยนะครับ โล่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา เรากันแปดนะครับ โจมตีต่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันได้ ต้องกันได้สองครั้งติดเลยว่ะทุกคน เอาว่ะ มาดูกันครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันโหดขนาดไหน ตอนนี้เราสร้างโล่สองชั้นแล้วนะครับ มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันสลายโล่ครับ นี่ครับ ชาละวันโหดตรงนี้แหละครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กันได้ แต่โดนผมสลายโล่อยู่ดี เห็นไหม มา อ้าว ออกเกาะผมไปไหนอะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับทุกคน คือต่อให้มีโล่แต่มันสลายโล่ได้นะครับ โอกาสสลายโล่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เกมเร็วเลยนะ ผมแถมให้อีกตาหนึ่งไป ในตานี้นะครับ เรามาเจอกับดาร์กเลนนะครับ ทุกคน เรามาดูเซตจี้กันนะ เซตจี้ดาร์กเลนคือเต็มมากๆครับทุกคน ยอมรับ ยอมรับว่าเต็มมากๆ เพราะว่าเนี่ย แปนยงแปนยานคือมีโหมดออฟกู้ใส่มาตัดการ์ดเจ็ดสิบห้า ทอยเต่ามาเบิ้ลได้เงิน โอ้โห มีป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันดึงกันดูดด้วยนะครับ เราจะฆ่าเขายากขึ้นนะครับทุกคน เพราะเขามีออฟป้องกันเลยนะ เราไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> เราเอากันวิกมา แต่เรามาเจอตัวล้ม ซึ่งมัน มัน มันไม่ควรเจออะครับทุกคน เราจะมาดูกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เขาก็คอมโบ สร้างเมือง สร้างอะไรในแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เขาหนีเราไปแล้วนะ
Wow.
เราจะพยายามตามเขาไปครับทุกคน ตามเขาให้ถึงนะ ตามเขาให้ทันนะ ตอนนี้เราถอยนี่นะครับ อ้าว คำนวณพลาด ไม่เป็นไร เรายังได้เบิ้ลสิบอยู่นะทุกคน เราก็มาดูเขาตรงนี้เลย เราสร้างโล่มาหนึ่งชั้นแล้วนะครับ โจมตีเข้าไปก่อนเลย เราทะลุหมวกเขานะ โจมตีทะลุหมวกเขานะครับ เราอย่าเพิ่งให้เขาได้สร้างโล่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายยากกว่าเดิมนะ เขามีออฟมีอะไรกันเยอะ อ้าว ชนะแล้วครับทุกคน อะไรครับเนี่ย ไม่สู้เฉยเลย คือโดนทะลุทีเดียวไม่สู้เลย อะไรครับเนี่ย ก็เป็นยังไงครับกับคลิปรีวิวของ watGamer นะครับ ก็วัดมีเซตสองจี้มาแนะนำเนาะ ก็สองเซตนี้นะครับ สำหรับวัดที่วัดมีจี้ในตอนนี้วัดเล่นเซตแบบนี้นะครับ เล่นได้นะครับ แล้วก็ใครยังทำอีเวนต์อยู่ ใครยังสงสัย ใครยังคิดอยู่ว่าปิดตัวไหนดี วัดแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ใครยิ่งไม่มีปัญญาเลยนะ ยิ่งไม่มีปัญญาทำปัญญาไม่ทันนะครับ ชาละวันนะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากเลยครับ ส่วน สวีทลิชิเอลนะครับ ใครอยากทำก็ทำได้นะ คิดถ้าใครคิดว่าสวยหรือว่าอะไรก็ทำได้ แต่สำหรับวัดวัดชอบชาละวันนะครับ เพราะว่าวัดอยากได้มานานแล้วนะ ถ้าใครชมคลิปแล้วสนุกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้วัดด้วยนะครับ ว่าจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันตลอดนะครับ จะมารีวิวแนะนำ แล้วก็จะมา เล่นให้ดูตามคำขอของทุกคนเลยครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงจบครับ วัดก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ